สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสบู่น้ำมันสูตรเย็นนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ถ้าได้อาบสบู่น้ำมันสูตรเย็นๆจะสดชื่นมากเลยค่ะที่จะชอบทำกวนร้อนตรงที่ว่าทำเสร็จไม่ต้องรอนานก็จะตากให้สบู่มันแห้ง ตากไว้อย่างน้อยนะคะ ก็ประมาณ 5 วันก็นำมาอาบ จะใช้น้ำมันพืชเพียงแค่ 3 ชนิดนะคะ ก็จะมีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม แล้วก็น้ำมันรำข้าวสำหรับน้ำมันมะพร้าวที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นน้ำมันสมุนไพรขมิ้นนะคะ อันเนี้ยจะได้สีของขมิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะได้กลิ่นของขมิ้นนะคะ เวลาทำสบู่ก็จะได้กลิ่นของขมิ้นอ่อนๆ อากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะมากเลยค่ะ ที่เราจะทำสูตรขมิ้นแล้วก็ทำให้เป็นสูตรเย็นไปเลยนะคะ ขมิ้นก็จะช่วยลดผดผื่นคัน ใช้น้ำมันมะพร้าว 320 กรัมนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีน้ำมันสมุนไพรขมิ้นเราก็สามารถใช้เป็นขมิ้นผงได้นะคะ ขมิ้นผงก็ใช้ไปเลยค่ะ น้ำมัน 800 เนี่ยก็ใช้ขมิ้นผงประมาณ 20 กรัม สบู่สูตรนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากขมิ้นแล้วก็ได้กลิ่นจากเมนทอลด้วยนะคะ น้ำมันปาล์มใช้ 320 กรัม เท่ากันกับน้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าวใช้ 160 กรัม เดี๋ยวลี่จะเขียนสูตรไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ลี่จะชอบสบู่กวนร้อนตรงที่ว่าไม่ต้องรอนานเหมือนกวนเย็น ก็ทำเสร็จก็จะตากสบู่ไว้อย่างน้อยก็ประมาณ 3-4 วันก็เอาไปอาบแล้วค่ะ ใช้น้ำ 300 กรัม ตอนนี้ก็ได้เปิดไฟหม้อตุ๋นไว้แล้วนะคะ แต่อันที่จริงจะยังไม่เปิดไฟหม้อตุ๋นก็ได้ จะกวนสบู่ให้ข้นก่อน แล้วค่อยเปิดไฟหม้อตุ๋น สูตรน้ำมันรวม 800 กรัม เราจะใช้โซดาไฟ 121 กรัมนะคะ ขั้นตอนที่เราทำสารละลายด่างหรือตอนที่เราละลายโซดาไฟเราต้องทำด้วยความระมัดระวัง สวมแว่นตาป้องกันสบู่ป้องกันสารละลายด่างกระเด็นเข้าตา ทำด้วยความระมัดระวัง ถ้าอยากใส่รังไหมก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ คนให้โซดาไฟละลายจนหมดอย่าให้เหลือเป็นเม็ด ถ้าอยากใส่สมุนไพรเพิ่มก็ใส่ได้ในขั้นตอนนี้หรือว่า จะใส่หลังจากที่สบู่สุกแล้วก็ได้ ถ้าใส่หลังจากที่สบู่มันสุกแล้วก็จะเข้ากันยาก มันก็จะเห็นสมุนไพรเป็นเม็ดๆถ้าใส่ในขั้นตอนนี้มันก็จะเข้ากันง่าย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละคนนะคะจะใส่หลังจากที่สบู่สุกแล้วก็ได้ค่ะ คนน้ำมันให้เข้ากันกับน้ำด่าง สีสวยมากเลยค่ะถ้ากลัวว่าสีมันเข้มเกินไปเราก็สามารถเอาใส่ทีดีเนี่ยลงไปปรับให้สีของสบู่มันสว่างขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะปิดฝาหม้อตุ๋นเลยนะคะ ลิจะใส่เมนทอลประมาณ25กรัมนะคะ หอมสดชื่นมากเลยค่ะ เมนทอลก็จะช่วยลดผดผื่นที่มันเกิดจากการที่อากาศมันร้อน ความเย็นของเมนทอลก็จะช่วยทำให้ ผดผื่นมันลด อันนี้เป็นน้ำหอมกลิ่นตะไคร้นะคะลิจะใช้10กรัม คนให้เมนทอลละลาย อากาศร้อนๆแบบนี้ได้อาบสบู่สูตรเย็นๆเนี่ยสดชื่นมากเลยนะคะก็จะได้กลิ่นหอมจากตะไคร้หอมจากเมนทอลแล้วก็กลิ่นจาก น้ำมันขมิ้น อันนี้สบู่มันจะแยกชั้นใช่ไหมคะ ก็คนให้มันกลับมารวมกันเหมือนเดิม ก็ได้ประมาณนี้ลิก็จะปิดฝาหม้อตุ๋นนะคะจะตุ๋นประมาณ20นาทีก็จนกว่าสบู่มันจะสุกจนทั่ว ตอนนี้สบู่มันก็สุกแล้วนะคะอันนี้มันก็ตุ๋นไปแล้วประมาณ25นาทีนะคะ20-25นาทีแล้วก็ ที่สำคัญสบู่มันสุกจนทั่วแล้วแต่ว่า มันเกิดการแยกชั้นแบบนี้เราก็คนให้สบู่มันกลับมารวมกันเหมือนเดิมนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราคน ให้อุณหภูมิของสบู่เนี่ยมันลดลง สบู่มันก็ จะข้นขึ้นมาเห็นไหมคะเนื้อสบู่มันก็จะเนียนขึ้น เพราะว่าส่วนผสมมันเริ่มกลับมารวมตัว อันนี้ปิดไฟหม้อตุ๋นแล้วนะคะ ถ้าเราไม่อยากเล่นลวดลายเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะใส่แค่น้ำหอมใส่แค่เมนทอลก็พอ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเล่นลวดลายสบู่ทำให้สบู่มันมีลวดลายเราก็แบ่งสบู่ออกไปผสมกับสมุนไพร หรือว่าจะแบ่งไปผสมกับสีไมก้าก็ได้เพื่อทำให้สบู่มันมีสีที่แตกต่าง สูตรน้ำมันลิจะไว้ใต้คลิปให้นะคะ ใส่น้ำผึ้งประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ ถ้าใส่เยอะสบู่มันจะนิ่มมันจะแฉะเกิน อันนี้ก็เป็นเมนทอลที่ละลายกับ น้ำหอมกลิ่นตะไคร้นะคะ ก็ละลายเกือบหมดเหลือไม่เยอะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนไปด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากทำให้มันเป็นลวดลายก็ ตักใส่จนเต็มโมนไปเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำให้มันเกิดลวดลายเราก็อาจจะแบ่ง เหลือสบู่ไว้นิดหน่อย แล้วก็ปรับด้วยทีดีนะคะทำให้สีสบู่มันสว่างขึ้น มันก็จะเกิดสีที่มันแตกต่าง ตักลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้เหล็กเส้นให้มันได้ขนาดแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีเราก็ใช้ไม้แขวนผ้าก็ได้ดัด เอาไม้แขวนผ้าเนี่ยมาดัดให้มันขนาดที่สามารถที่จะลงไปในโมนสบู่ได้นะคะ อันนี้เราก็จะทำให้สบู่ให้มันเป็นลวดลาย กดลงไปเลยค่ะ ก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ ทีนี้เราก็ เคาะแบบนี้นะคะเพื่อให้สบู่มันแน่นให้มันเรียบ ถ้าเราไม่อยากยกหน้าสบู่ก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าต้องการยกหน้าสบู่เราก็ยกได้นะคะ สบู่กวนร้อนมันหน้าสบู่มันโดนอากาศมันก็จะแห้งเร็วเนาะ มันก็จะไม่ค่อยเรียบเหมือนสบู่กวนเย็น มันก็แล้วแต่เรานะคะจะตกแต่งไปแบบไหนก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราค่ะ แต่อันนี้ประมาณพรุ่งนี้ก็ตัดแล้วค่ะ เมื่อกี้ตกแต่งด้วย glitter นะคะแล้วก็เราจะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ด้านบนนะคะตัวนี้ก็จะช่วย แอลกอฮอล์ก็จะช่วยยึด glitter เนี่ยให้ติดกับสบู่นะคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันมีแอลกอฮอล์เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ระเหยแห้งออกไปแล้วค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสบู่น้ำมันกวนร้อนสูตรเย็นก็ไปลองทำตามได้เลยค่ะ